คุณทักษิณ ถ้ามีโอกาสดูอยู่ประเทศของเรา มีผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารที่อ่อนด้อยความรู้ความสามารถในเกือบทุกด้าน กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมใช่ไหม
ค่ะ
ที่เป็นอดีตสี่ผู้ว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์
อ่ะใช่
นี่ไม่ใช่ประโยคนั้นน้องอ่านตรงนี้ฟังดีๆนะ
คุณค่ะ ตอนนี้ไงค่ะ
การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ ที่จะไม่เห็นชอบตามข้อเสนอของกรรมการคัดเลือกประธานบอร์ดแบงค์ชาติจะมีความสำคัญ ต่อการรักษาสถาบันที่สำคัญของประเทศอาคุณทักษิณ ถ้ามีโอกาสดูอยู่ อาจจะมีความสำคัญต่อการรักษาสถาบันที่สำคัญของประเทศและรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว จึงเป็นการตัดสินใจที่สำคัญ ที่ สามารถช่วยไถ่ความผิดพลาด ในการตัดสินใจของพรรคการเมือง ที่ร่วมสนับสนุนให้ประเทศของเรา มีผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารที่อ่อนด้อยความรู้ความสามารถในเกือบทุกด้าน จี๊ดไหม
ก็คือการตัดสินใจครั้งนี้
จะเป็นการตัดสินใจที่จะช่วยไถ่ความผิดพลาด
ในการตัดสินใจ
ในการตัดสินใจของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล
ที่ไปร่วมสนับสนุนให้ประเทศของเรามีผู้นำสูงสุดฝ่ายบริหารที่อ่อนด้อยความรู้ความสามารถในเกือบทุกด้าน
ท่านผู้ชม นี่ กลุ่มเศรษฐศาสตร์ จดหมายเปิดผนึกฉบับล่าสุดเห็นไหม
กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติสี่ท่านนะคะ
อืม
หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลคุณประสานไตรรัตน์วรกุล
อืม
คุณวิรไทยสันติประภพ คุณธาริสาวัฒนเกต รวมถึงก็จะมีนักวิชาการ มีคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์และสาขาอื่นๆหลายสถาบัน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน